สวัสดีครับ ผมนายอนุชิต อินขัด รหัสนักศึกษา 61332260009-1 ครับ ห้อง ECP 3Q นะครับ จะมาเฉลยข้อสอบ ITPEC ครับ เดือน May และเดือน October นะครับ ปี 2015 นะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับรายวิชา Computer Architecture and Organization นะครับ เริ่มต้นด้วยเดือน May นะครับ ปี 2015 นะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมของ HDMI นะครับ คำตอบนะครับคือข้อ A นะครับ มันเป็น interface สำหรับอุปกรณ์ภาพและเสียง ที่จัดการ Input และ Output ของวิดีโอเสียง และสัญญาณควบคุมผ่านทางสายเคเบิลเส้นเดียว ข้อที่ 2 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ถูกนำไปใช้ในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อทำหน้าที่ของถ่ายโอนข้อมูล ระหว่าง CPU และหน่วยความจำ หรือระหว่าง CPU และอุปกรณ์ Input Output เฉลยนะครับ ข้อ A ครับ Bus ข้อที่ 3 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมเกี่ยวกับหน่วยความจำแฟลช เฉลยนะครับ ข้อ C ครับ เป็นหน่วยความจำแบบไม่ลบเลือน ซึ่งสามารถลบและเขียนเนื้อหาทั้งหมดหรือบางส่วนได้ด้วยระบบไฟฟ้า ข้อที่ 4 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมของหน่วยการทำงานบางอย่างที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์ เฉลยนะครับ ข้อ A นะครับ เลขคณิตและหน่วยทาง logical ทำการประมวลผลการคำนวณตามทิศทางของชุดควบคุม ข้อที่ 5 ครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมของระบบ Hot Standby นะครับ เฉลยนะครับ ข้อ C ครับ เป็นระบบที่มีเครื่องสำรองข้อมูลอยู่เสมอในสถานะ Standby ในสถานะที่ใช้งานได้ และจะเปลี่ยนเป็นการดำเนินการทันทีที่เกิดความล้มเหลว เดือนต่อไปนะครับ เดือน October นะครับ ปี 2015 ครับ มีทั้งหมด 5 ข้อเหมือนกันครับ ข้อที่ 1 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมของโปรเซสเซอร์แบบ multi-core นะครับ เฉลยนะครับ ข้อ A ครับ การปรับปรุง throughput ของระบบทั้งหมด นั้นมุ่งเน้นไปที่การประมวลผลที่แตกต่างกันในแต่ละ core ข้อ 2 นะครับ แอปพลิเคชันโปรแกรมใดต่อไปนี้จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงที่เชื่อมต่อกับ PC นะครับ เฉลยนะครับ ข้อ B นะครับ Device Driver ครับ ข้อ 3 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นมาตรฐานสำหรับการสื่อสารไร้สายระหว่าง PC และอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เฉลยนะครับ คือข้อ A นะครับ Bluetooth ข้อ 4 ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมเกี่ยวกับหน่วยความจำ Cache ของ CPU นะครับ เฉลยครับ ข้อ A ครับ มันถูกวางไว้ระหว่าง CPU Core และหน่วยความจำหลัก และใช้เพื่ออ่านข้อมูล และเขียนข้อมูลด้วยความเร็วสูงครับ ข้อที่ 5 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมเกี่ยวกับการบำรุงรักษาฮาร์ดแวร์ของระบบนะครับ เฉลยนะครับ คือข้อ D นะครับ ในการบำรุงรักษาเชิงป้องกันและดำเนินการมาตรการก่อนที่จะเกิดความล้มเหลวครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ